เสียงเงียบของเด็กที่ถูกพราก สารคดีจากเรื่องจริงของ ลี่อัน เด็กสาวผู้ตามหาบ้านที่แท้จริง คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้เกี่ยวข้องกับการลักพาตัว ความรุนแรงในครอบครัว การล่วงละเมิด การค้ามนุษย์ และการฆ่าตัวตาย โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่านเด็กสาวที่อยากพูด แต่พูดไม่ได้มา 20 ปี วันที่ 6 กรกฎาคม 2568 กวางโจว ยามค่ำเรานั่งอยู่ในห้องเงียบๆกับเด็กสาว อายุประมาณ 24 ปี ผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งขัดสมาธิอยู่บนพื้นเย็นๆหน้ากล้องมือถือ เก่าๆ เธอชื่อว่า ลี่อัน หนูเคยชื่ออย่างอื่นครับ แต่จำไม่ได้แล้ว ตอนนี้ทุกคนรู้จักหนูในชื่อลี่อัน เธอยิ้มจางๆแบบคนที่ซ่อนอะไรไว้ในอกมานานเกินไป จนยิ้มไม่ออกอีกแล้ว วันนี้หนูอยากเล่าเรื่องที่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนเลย หนูเคยถูกขายครับ เธอเอื้อมมือมากุมมือเราไว้ มือเย็นเฉียบสั่นน้อยๆ เธอหลบตา แล้วพูดด้วยเสียงเบาที่สุดในชีวิต หนูไม่รู้ว่าพ่อแม่จริงๆ หนูอยู่ที่ไหน พวกเขายังจำหนูได้ไหม ความทรงจำในบ้านที่แท้จริง บ้านหนู มีพ่อ มีแม่พี่สาว2คนพี่ชาย1คนหนูเป็นลูกคนเล็กครับ เธอพูดด้วยแววตาที่เหมือนเด็กวัย5 ขวบยังอยู่ข้างในนั้น พ่อชอบพาหนูซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปซื้อของ ตอนนั้นหนูยังหัวเราะเสียงดังได้อยู่เลย เธอยิ้มเหมือนจำได้ว่าเคยมีความสุข แต่ยิ้มแค่วูบเดียวก่อนเปลี่ยนเป็นน้ำตา จนวันหนึ่งพ่อพาไปที่ร้านขายทีวี แล้วให้เรียกผู้หญิงแปลกหน้าคนหนึ่งว่า มามี หนูจำได้ว่า เธอชอบซื้อกระโปรงให้หนู จุดเปลี่ยนของชีวิต หนูเล่นอยู่นอกร้านทีวีนั้น มีผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งเข้ามาคุยบอกว่าจะพาไปเล่นของสนุกแล้ว เธอหยุดพูดไปสักพัก เหมือนมีอะไรจุกที่คอ หนูขึ้นรถไปกับเธอ แล้วก็ไม่เคยได้กลับบ้านอีกเลยครับ เด็กหญิงที่ถูกขายที่สถานีรถไฟ ตอนนั้น หนูถูกฝากไว้กับผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งก่อน แล้วเขาก็พาหนูไปที่สถานีรถไฟถ่ายรูปหนูส่งให้คนซื้อ ลี่อันก้มลงเปิดมือถือให้ดูภาพเด็กหญิงยืนหน้าสถานีรถไฟโบราณ สีซีดๆ นี่คือหนูถูกถ่ายไว้ก่อน จะถูกส่งตัวไปที่มณฑลเหอหนาน บ้านของป้า ที่ไม่ใช่ญาติ คนที่ซื้อหนูคือผู้ชายที่ต่อมาหนูต้องเรียกเขาว่า พ่อเลี้ยง แต่ลี่อันไม่ได้เจอเขาทันที เธอถูกฝากไว้กับพี่สาวของเขา ป้าผู้มีรอยยิ้มสองหน้า
ป้าใช้หนูทำงานบ้านด่าทอตบตีหยิกแรงจนหนูร้องไม่ออก เธอยกแขนเสื้อขึ้นให้ดูรอยจางๆตรงต้นแขน แต่เวลาแขกมาบ้านเธอกลับพูดเพราะกับหนูทำกับข้าวดีๆให้กินเหมือนหนูเป็นของตกแต่งบ้าน ความทรงจำที่เธออยากลบ หนูฉี่รดที่นอนตอนอายุ 5 ขวบแล้ว เธอกลืนน้ำลายเสียงเงียบไปครู่หนึ่ง สามีของป้าเข้ามาลวนลามหนูตอนกลางคืน หนูไม่กล้าบอกใครเลยเพราะกลัวโดนป้าฆ่า
เธอสะอื้นเบาๆ เหมือนยังได้ยินเสียงประตูห้องนอนเปิดอยู่ทุกคืน ความพยายามหนีจากความตายที่ยังไม่มาถึง หนูเคยพยายามฆ่าตัวตาย4 ครั้งครับ มีครั้งหนึ่งหนูเอายาทั้งหมดในบ้านมากินตื่นขึ้นมาอีกที ปวดหัวจนจำอะไรไม่ได้ เธอมองลงพื้นสะโพกยังสั่นนิดๆน้ำตาหยดแหมะลงบนเข่าเปลือยเปล่าของตัวเอง หนูไม่อยากตายหนูแค่ไม่อยากเจ็บอีกต่อไปแล้ว บ้านพ่อเลี้ยงที่กลายเป็นคุก พอพ่อเลี้ยงกลับมา หนูก็ต้องย้ายไปอยู่กับเขา เขาดูเหมือนคนดี แต่จริงๆ เขาเหมือนผู้คุมในเรือนจำเลย ลี่อันเล่าว่าเขาซื้อเธอมาเพราะหวังให้เธอสอบเข้ามหาวิทยาลัยดังๆ อย่างชิงหัว แต่หนูเรียนไม่ได้ดี หนูเบลอๆ เหมือนวิญญาณมันหลุดออกจากร่างทุกวัน เขาด่าทุกวัน ตบทุกวัน จนหนูฉี่ราดอีกครั้ง ตอนโดนตบกลางบ้าน วันที่เกือบไม่มีวันพรุ่งนี้ วันนั้น หนูหนีออกจากบ้านวิ่งไปจนถึงคลอง แล้วยืนอยู่ตรงนั้น ลี่อันมองออกไปนอกหน้าต่างเธอพูดเสียงเบามาก หนูยืนจะโดด แต่มีคุณน้าคนหนึ่งมาจับแขนไว้ก่อน ความรักที่เธอไม่เคยได้รับคุณน้าคนนั้น กลายเป็นแสงสุดท้ายในชีวิตเธอ น้าดูแลหนูเหมือนลูก ทำกับข้าวให้กินทุกเย็น แต่วันหนึ่งหลัง เลิกเรียนเธอกลับมาถึงบ้านน้าแล้ว พบว่านอนแน่นิ่งไปแล้ว น้าเขียนจดหมายไว้ให้ว่า บ้านนี้เป็นของหนู ขอให้หนูหนีไปให้ไกล และใช้ชีวิตของตัวเองให้คุ้มค่า การเดินทางกลับสู่ต้นทางวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 ลี่อันยืนอยู่หน้าสถานีรถไฟกวางโจวเหนือ หนูแจ้งความแล้วครับ ตรวจ DNA แล้วด้วย ถ้าโชคดีหนูจะได้รู้ว่าพ่อแม่แท้ๆของหนูคือใคร เธอหายใจลึก แล้วเงยหน้าสู้กล้อง ไม่ว่าจะเป็นใคร หนูแค่อยากรู้ว่าหนูเคยเป็น ลูก ของใครสักคนจริงๆไหม หากคำว่า ลูก ยังมีอยู่ในความทรงจำของใครสักคน บันทึกจาก 7-14 กรกฎาคม 2568 ห้องสอบสวน ความเงียบที่อัดแน่นด้วยความหวังวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 สถานีตำรวจเขตกวางโจวเหนือ ลี่อันนั่งอยู่หน้าตำรวจหญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง โต๊ะไม้เก่าๆ ขอบลอกเสียงเครื่องพิมพ์แว่วเบาในฉากหลัง แสงนีออนเหนือหัวกระพริบวูบวาบบรรยากาศชวนให้หายใจไม่ทั่วท้อง เธอกำมือทั้งสองข้างไว้บนตักพยายามนั่งตัวตรง แต่หลังแอบสั่นน้อยๆ เหมือนเด็กที่พยายามไม่ร้องไห้ต่อหน้าผู้ใหญ่ คุณแน่ใจนะครับ ว่าไม่รู้ว่าตัวเองชื่อจริงว่าอะไร ตำรวจหญิงถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ลี่อนบยักหน้าเบาๆก่อน กระซิบว่า รู้แต่ว่าตอนหนูยังเด็ก พี่สาวเคยเรียกหนูว่า เหมยเหมย อยู่บ่อยๆ น้ำตาปริ่มตรงขอบตา เธอกัดริมฝีปากแน่น แต่ไม่หลุดเสียงสะอื้นออกมา ศูนย์ตามหาคนหายป้ายที่เต็มไปด้วยหน้าเด็กวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 ศูนย์ค้นหาครอบครัวผู้สูญหายกวางโจว ลี่อันเดินผ่านป้ายบอร์ดใหญ่ เต็มไปด้วย ใบประกาศเด็กหาย รูปใบหน้าจางๆหลายร้อยชีวิต จ้องตอบมาราวกับเธอเป็นกระจกสะท้อนของพวกเขา เธอหยุดอยู่หน้ารูปหนึ่ง เด็กหญิงยิ้มใส่กล้องในชุดกระโปรงแดง คนในรูปอายุหายไปตอน4 ขวบ ชื่อเล่นก็เหมยเหมยเหมือนกันครับ เจ้าหน้าที่พูดขึ้นพลางส่งแฟ้มข้อมูลให้เธอ ลี่อันลูบกระดาษช้าช้าปลายนิ้วไหลที่ขอบภาพอย่างแผ่วเบา ขอแค่ DNA ตรงกัน ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปี หนูก็ยังเป็นลูกเขาได้ใช่ไหมครับ เธอถามทั้งที่เสียงสั่นมือแนบหน้าอกเหมือนกุมหัวใจไว้ไม่ให้มันแตกละเอียด การรอคอยที่ไม่รู้จะจบลงอย่างไร วันที่ 10 กรกฎาคม 2568 ห้องพักเล็กๆ ที่เธออาศัยอยู่คนเดียว ในห้องนั้นมีเพียงแสงจากโคมไฟเล็กที่ข้างเตียง ลี่อันนั่งกอดเข่าอยู่ที่มุมห้อง มือถือในมือตั้งอยู่ในโหมดวิดีโอบันทึกตัวเองแบบไม่ได้ตั้งใจ วันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วครับ ยังไม่มีใครโทรมา หนูไม่กล้าหวัง แต่ก็หยุดหวังไม่ได้เลย เธอมองกล้องตรงๆน้ำเสียงเหมือนกระซิบกับตัวเองมากกว่าจะพูดกับใคร อย่าบอกหนูนะ ว่าพวกเขาไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว อย่าบอกหนูเลยนะ เสียงเรียกเข้าและผล DNA ที่เปลี่ยนชีวิตวันที่ 12 กรกฎาคม เวลา 17:49 นาที เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเธอสะดุ้งตัวเงยหน้าขึ้นจากหมอนที่กอดอยู่แน่น ใจเต้นแรงจนน้ำตาไหลออกมาก่อนจะกดรับ ฮัลโหล ใช่ครับ ลี่อันพูดครับ เธอเงียบฟังอยู่นานมาก ใบหน้าชะงักค้างน้ำตาไหลทันที แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม เธอก้มหน้าลงปิดตาแน่นยกมือขึ้น ปิดปากไว้ก่อน เสียงร้องไห้จะหลุดออกมา พ่อ แม่ ยังมีชีวิตอยู่ และกำลังตามหาหนูมาตลอดเหมือนกัน วันนัดพบที่ใครหลายคนเฝ้าฝันวันที่ 14 กรกฎาคม 2568 ลานจอดรถหน้าศูนย์กลางเมืองสื่อหลายสำนักเฝ้ารอ
ลี่อันยืนอยู่ในชุดกระโปรงขาวเรียบๆ มือกำสายผ้าพันคอผืนบางแน่น ดวงตาไม่กระพริบ มองตรงไปยังรถตู้ที่กำลังจอด ประตูเปิดออก ชายหญิงสูงวัยคนหนึ่งรีบวิ่งลงมา ใบหน้าเขาทั้งคู่แก่ลงกว่ารูปถ่ายที่ลี่อันเคยเห็น แต่น้ำเสียงของเขาไม่เคยเปลี่ยน เหมยเหมย ลูกพ่อ เธอวิ่งเข้าไปกอดเต็มแรงร้องไห้ออกมาดังที่สุดในชีวิต เขาทรุดทั้งสามคน เหมือนเวลา 20 ปีถูกกระชากย้อนกลับ เหลือแค่กลิ่นเสื้อเก่าๆน้ำตาเก่าๆ และคำเดียวที่เธอรอคอยมาทั้งชีวิต พ่ออยู่ตรงนี้แล้วลูก พ่อไม่ปล่อยอีกแล้ว
ความยุติธรรมที่รอมาเกือบทั้งชีวิต หลังพบครอบครัวแท้จริงในเดือนกรกฎาคม 2568 ฉากในศาลวันนี้คุณจะไม่หนีไปได้อีก วันที่ 20 กรกฎาคม 2568 ศาลประชาชนระดับเมือง มณฑลเหอหนาน ลี่อันนั่งอยู่ด้านขวาของห้องพิจารณาคดี สวมเสื้อเชิ้ตสีขาว สะอาด ผมรวบขึ้นเรียบร้อยใต้ตาบวมเล็กน้อย จากการนอนไม่พอ แต่แววตาเด็ดเดี่ยว ด้านซ้ายของห้อง ผู้ชายวัย 60 ปี พ่อเลี้ยงของเธอ นั่งก้มหน้าหลบสายตา เขาไม่ได้มองลี่อันเลย แม้แต่วินาทีเดียวเสียงทนายอัยการดังขึ้นกลางห้อง จำเลยมีความผิดฐานค้ามนุษย์ลักพาตัว และบังคับใช้แรงงานเด็กรวมถึงกระทำรุนแรงต่อเด็กในระยะเวลายาวนานกว่า 15 ปี พ่อแท้ๆของลี่อันที่นั่งอยู่หลังลูกสาวกำหมัดแน่นจนมือสั่น แม่เธอสะอื้นจนไหล่กระตุกซ้ำๆ เหมือนจะหยุดหายใจเมื่อผู้พิพากษาอนุญาตให้ลี่อันขึ้นให้ปากคำ ห้องทั้งห้องเงียบสนิท เหมือนไม่มีใครกล้าหายใจลี่อันลุกขึ้นยืนอย่างช้าช้ามือสั่น แต่หลังตรงเธอมองตรงไปที่ชายชราคนนั้นที่เคยควบคุมชีวิตเธอด้วยความกลัว ตั้งแต่วันที่คุณซื้อหนูจากสถานีรถไฟ ชีวิตหนูก็เหมือนตกอยู่ในนรกครับ เธอกลั้นน้ำตาไว้ก่อนจะพูดต่อ คุณไม่ได้เป็นพ่อหนูเลย แม้แต่วินาทีเดียว แต่ขอบคุณนะครับ ที่สอนให้หนูรู้ว่า ความรักจริงๆ คืออะไรเมื่อหนูหนีจากคุณมาได้ ห้องเงียบงันก่อน จะมีเสียงสะอื้นจากฝั่งครอบครัวจริงของลี่อัน ฉากสื่อสัมภาษณ์ ชีวิตใหม่ของเด็กที่หายไป 20 ปี วันที่ 25 กรกฎาคม 2568 สถานีโทรทัศน์ CCTV รายการพิเศษ เด็กที่กลับบ้าน ลี่อันนั่งอยู่หน้าแสงไฟสตูดิโอ ใบหน้าแต่งเพียงเล็กน้อยใต้ตายังเห็นรอยช้ำ บางๆ จากความเครียดสะสม พิธีกรถามเบาๆด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน หากวันนี้มีเด็กคนหนึ่งดูอยู่ ที่เคยถูกพรากเหมือนคุณ อยากจะพูดอะไรกับเขาไหมครับ ลี่อันนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะหายใจเข้าแล้วพูดช้าๆ อย่าเงียบ อย่าเชื่อว่าเราสมควรถูกปิดปากทุกชีวิต เกิดมาควรได้รู้ว่าเราเป็น ลูกของใคร แม้จะไม่มีบ้านให้กลับไปแล้ว แต่เรามีสิทธิ์ได้รู้ว่าเราเป็นใคร เสียงเธอสั่น น้ำตาไหลลงช้าช้าเธอไม่ได้เช็ดออก และถ้าวันนี้พ่อแม่ของหนูดูอยู่ ขอบคุณที่ไม่เลิกรอหนูหนูกลับบ้านแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่สอบสวนคดีลักพาตัว ซึ่งอยู่ในทีมที่รับเรื่องของลี่อัน ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2568 ผมจะเล่าในแบบที่เจ้าหน้าที่คนนั้นนั่งอยู่ต่อหน้าคุณ เหมือนคุณเป็นนักข่าว หรือญาติผู้เสียหายที่อยากรู้ เรื่องจริงที่เกิดขึ้น น้ำเสียงจะสมจริง มีภาษากาย ความเงียบระหว่างคำพูด และความรู้สึกจริงของคนทำงานที่เจอกับคดีนี้มาตลอด เธอเดินเข้ามาเงียบๆ แต่เรารู้เลยว่าเธอแบกอะไรไว้มา 20 ปี คำให้สัมภาษณ์จากจ่าสิบตำรวจหญิงลีหลง เจ้าหน้าที่สายสืบกองสืบสวนคดีเด็กหาย เมืองกวางโจว กล้องจับภาพเธอนั่งในห้องทำงานที่แสงแดดลอดหน้าต่าง ผ่านผ้าม่านสีขาว ฝุ่นลอยเบาๆในอากาศ ข้างโต๊ะ มีแฟ้มเอกสารปึกหนึ่ง ที่เขียนว่า คดี 8732 เด็กหายเมื่อปี 2548 เสียงเจ้าหน้าที่หลีหลงพูดจริงช้าและนิ่ง ตอนเธอเข้ามาที่สถานี ฉันจำได้ดีเลยนะ วันนั้นฝนตกปรอยๆ เธอใส่เสื้อกันฝน ตัวบางๆมือถือ เก่าๆ ถือแนบอกไว้แน่นมาก เหมือนคนกลัวว่าจะทำหาย เธอเงียบไปนิดหนึ่งแล้วหันมามองตรงๆที่กล้อง เธอพูดเบามากครับ เธอบอกว่า อยากแจ้งความเรื่องที่หายตัวไป ตั้งแต่หนูยังเด็ก ตอนแรกเราคิดว่าเธอหมายถึงคนอื่น แต่พอเธอพูดต่อว่า เด็กคนนั้นคือตัวหนูเอง เธอถอนหายใจเฮือกเบาๆ ฉันจำได้เลยว่ามือฉันเย็นวูบทันที เจ้าหน้าที่หยิบแฟ้มเอกสารขึ้นมาเปิด แล้วรูปที่ภาพถ่ายเด็กหญิงในสถานีรถไฟ นี่คือภาพที่เธอยื่นให้เราวันนั้น ภาพของตัวเองในวัย 4 ขวบ เธอไปพบมันในโทรศัพท์ QQ ของพ่อเลี้ยงเธอแอบเซฟไว้เกือบ 10 ปี ตอนที่ยื่นภาพให้ เธอถามแค่ว่า สถานีรถไฟในภาพนี้อยู่ที่ไหนคะ เธอเงียบพักหนึ่งก่อนเอานิ้ว แตะตรงภาพ มันคือ สถานีรถไฟกวางโจวเหนือครับ ตรงกับหลักฐานของเด็กที่หายตัวไปเมื่อ 20 ปีก่อนรายหนึ่ง ตอนนั้นฉันรู้เลยว่า เด็กคนนั้นกลับมาแล้ว เสียงเจ้าหน้าที่ลีหลงน้ำเสียงสะเทือนใจขึ้นนิดหน่อย เราใช้เวลา 3 วันในการตรวจสอบฐานข้อมูล DNA ทั้งหมด ตอนทีมเทคนิคโทรมาแจ้งผลตรงกันกับครอบครัวในเมืองเฉิงตู ฉันนั่งนิ่งไป 30 วินาที แล้วร้องไห้ เธอยิ้มจาง
ฉันนั่งนิ่งไป 30 วินาที แล้วร้องไห้ เธอยิ้มจางๆขณะเช็ดหางตาเบาตาเบา
เราคิดว่าเธออาจไม่เหลือใครแล้วด้วยซ้ำ แต่พ่อแม่เธอเก็บเลือดไว้กับศูนย์คนหายตั้งแต่ปี 2549 พวกเขาไม่เคยยอมลบชื่อเธอออกจากระบบ พวกเขายังรอ เสียงเจ้าหน้าที่หลี่หลงท่าทางจริงจังขึ้น ฉันอยู่ในห้องสอบสวนกับเธอด้วยตัวเองในวันที่เธอให้การ เธอเล่าตั้งแต่ตอนโดนลักพาตัวที่หน้าร้านขายทีวี จนถึงตอนถูกขายในสถานีรถไฟ ถูกพ่อเลี้ยงส่งไปให้ ป้า ที่ทำร้ายเธอทุกวัน เธอกำหมัดแน่นบนโต๊ะ ตอนเธอเล่าถึงตอนที่ถูกล่วงละเมิด เธอไม่ได้ร้องไห้ แต่เสียงเธอสั่นขนาดที่ฉันยังรู้สึกเหมือนห้องสอบสั่นตามไปด้วย หนูอยากบอกความจริง ไม่ใช่เพื่อจะร้องไห้อีก แต่เพื่อให้คนที่พรากหนูไป ไม่กล้าทำแบบนี้กับใครอีก เจ้าหน้าที่หลี่หลงถอนหายใจ แล้วพูดช้าๆ เราตั้งข้อหาให้พ่อเลี้ยงเธอ3กระทงใหญ่ ค้ามนุษย์ใช้ความรุนแรงกับผู้เยาว์กระทำความผิดเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศเด็ก เธอมองไปนอกหน้าต่าง แต่สำหรับลี่อัน ฉันว่าความผิดที่หนักที่สุดคือ เขาขโมยชื่อ และขโมยบ้านของเธอไปทั้งชีวิต เสียงเจ้าหน้าที่หลี่หลงปิดท้ายอย่างนุ่มนวล แต่วันนี้ เธอมีพ่อแม่แล้วครับ เธอมีชื่อจริงของตัวเอง มีรูปครอบครัว มีบ้านหลังเดิมที่รอเธอกลับไป และที่สำคัญ เธอมีเสียงของตัวเองแล้ว เธอกล่าวช้าๆแนบแน่น ไม่มีเด็กคนไหน ควรถูกซื้อมาด้วยเงิน ไม่มีใครควรถูกทำให้เชื่อว่า เราเป็นของใครก็ได้ แม่แท้ๆของลี่อัน เราไม่ได้เล่าแค่เหตุการณ์ แต่เล่าความรู้สึก เธอจะพูดช้าๆน้ำตาคลอ แต่ทุกคำที่ออกมานั้น จริงเกินบรรยาย แม่ยังจำกลิ่นแป้งเด็กของหนูได้อยู่เลยลูก คำบอกเล่าจาก แม่ลี่หลิง แม่แท้ๆของลี่อัน กล้องสั่นเบาสั่นเบาขณะค่อยๆซูม เข้าไปที่ใบหน้าผู้หญิงวัย50ต้นๆสวมเสื้อไหมจีน สีขาว ผมยาวถูกรวบขึ้นไว้ลวกๆตาแดง เรื่อเหมือนร้องไห้มาแล้วทั้งคืน เสียงเธอแผ่ว แต่นิ่งแน่นทุกคำเหมือนหล่นมาจากใจ ตอนหนูหายไป หนูอายุ4 ขวบ แม่ยังจำได้เลยว่าตอนเช้าแม่แต่งตัวให้หนูใส่กระโปรงสีฟ้าอ่อน ผูกโบสีขาวไว้ข้างๆหัว หนูยิ้มแล้วบอกว่า แม่หนูจะเป็นเจ้าหญิง เสียงเธอสั่น สะอื้นในลำคอเบาๆ แล้วหลังจากนั้น หนูก็หายไปเลย แม่ลี่หลิงก้มหน้า มือจับชายเสื้อแน่นเหมือนกำเศษผ้ารูปลูกไว้ แม่กับพ่อหนูไปแจ้งความแทบทุกที่ขึ้นรถไฟ ลงรถไฟขับรถเป็นพันกิโล แจกใบปลิวแจกโปสเตอร์ เดินจนรองเท้าขาดก็ไม่กลับบ้าน เพราะถ้ากลับมันหมายถึงเราต้องกลับไปนอนห้องที่ไม่มีลูกอยู่ เธอพูดต่อทั้งน้ำตา แต่ไม่สะอื้น มันคือความปวดที่ชินชา แม่เคยนั่งตรงสถานีรถไฟนั้น เป็นร้อยรอบนั่งอยู่ที่เดิม เผื่อหนูจะเดินกลับมา เผื่อคนที่เอาหนูไปจะใจอ่อน แต่ไม่เคยมีเลย ไม่มีใครพาหนูกลับมาเลย
เธอหยิบรูปถ่ายใบเล็กๆขึ้นมาจากกระเป๋าเสื้อ
เป็นภาพเด็กหญิงใส่กระโปรงแดงยิ้มกว้างฟันหล่อหลอมีรอยพับตรงกลางเหมือนถูกกางพับกางอยู่ซ้ำๆมาเป็นพันครั้ง
แม่ดูรูปนี้ทุกวัน บางคืนแม่ก็เผลอเอามาวางข้างหมอน
เพราะแม่กลัวลืมหน้าหนู กลัวว่าวันหนึ่ง ถ้าหนูกลับมา แม่จะจำไม่ได้
เธอหัวเราะทั้งน้ำตา แต่แม่โง่ไปจริงๆลูก วันแรกที่เห็นคลิปของหนูในดูยินแม่ก็จำได้เลยว่าใช่ หนูมีไฝตรงคางข้างซ้ายเหมือนพ่อหนูเป๊ะเลย ตอนผล DNA ยืนยัน แม่ลี่หลิงหลับตาแน่นพูดด้วยเสียงที่เหมือนยังไม่เชื่อว่านี่คือเรื่องจริง
พอเจ้าหน้าที่โทรมาบอกว่า ตรงกันครับ แม่วางสายไม่ได้เลย แม่ร้องไห้เสียงดังอยู่ตรงบันไดบ้านขาแม่อ่อน จนล้มลงไปกับพื้น พ่อของหนูก็ร้องไห้เหมือนเด็ก เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ มันเหมือนสวรรค์เปิดประตูให้เราอีกครั้ง ฉากพบกันวันแรก แม่ลี่หลิงก้มหน้าลูบมือเบาๆ เหมือนสัมผัสลูกอยู่ตรงหน้า วันนั้นแม่เห็นหนูยืนอยู่ตรงลานหน้าอาคารใส่กระโปรงสีขาว เรียบร้อยสวยมาก แต่แม่มองทะลุเสื้อนั้นไปถึงแผลในใจของลูกเลย เธอกลั้นเสียงสะอื้นแล้วพูดช้าๆทีละคำ แม่เดินเข้าไปกอดหนู แล้วหนูพูดเบาๆว่า แม่หนูจำกลิ่นนี้ได้ รู้ไหมลูก แม่ก็จำกลิ่นแป้งเด็กของหนูได้อยู่เหมือนกัน เธอหยุดพูดนาน ก้มหน้าแล้วเงยขึ้นมองกล้องตรงๆ แม่อยากบอกพวกคนที่พรากลูกจากอกแม่ว่า คุณอาจจะพรากร่างของเขาไปได้ แต่ความรักของแม่ มันไม่เคยไปไหน ไม่ว่าจะกี่สิบปี แม่ยังเป็นแม่อยู่วันยังค่ำขอขอบคุณท่านผู้ฟัง